คือจัดฟันมาแล้วแล้วไม่ชอบใส่รีเทนเนอร์แล้วฟันล้มค่ะ ที่เนี่ยเป็นที่ใกล้ที่สุด มันใช้เวลาจัดฟันไม่นานและอีกอย่างคือรีเทนเนอร์มันเป็นแบบแบบใส มีบริการดีค่ะ เอาใจใส่ด้วย ชื่อเดียค่ะ คือจัดฟันมาแล้วแล้วไม่ชอบใส่รีเทนเนอร์แล้วฟันล้มค่ะ ก็คือที่คิดไว้คือฟันมันล้มแล้วอยากมาจัดฟันใช่ไหมคะ แต่คลินิกเนี่ยยังยังไม่ได้เลือกพอดีวันนั้นเข้าเฟซแล้วเพจเลื่อนมาเจอแล้วก็เลยที่เนี่ยเป็นที่ใกล้ที่สุดก็เลยเข้าไปอ่านดูพออ่านดูก็เลยบอกเออทักไลน์มันใช้เวลาจัดฟันไม่นานและอีกอย่างคือรีเทนเนอร์มันเป็นแบบแบบใส คือแบบเดิมส่วนมากมันจะพูดไม่ค่อยชัดก็ถ้าโดยรวมก็แบบโอเคค่ะ เดียตัวเดียเนี่ยรักษาคุณหมอพินใช่ไหมคะ คุณหมอก็โอเคพูดเพราะคือพนักงานที่นี่โอเคค่ะ ต้อนรับดีค่ะดูแลก็ถ้าสนใจที่จะจัดฟันแนะนำมาที่นี่มีบริการดีค่ะ เอาใจใส่ด้วย